ใครกำลังประสบปัญหาหน้าแห้งหยาบกร้านแบบเราบ้างทุกคน ด่วนเลยจ้า เติมน้ำแล้วก็คอลลาเจนให้แก่ผิวหน้าอันเรียวเล็กของเราทันทีโลดจ้า ของเราจะเป็นตัวนี้นะจ๊ะ No Water Collagen Mask คุณแม่ท้องผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ แต่ว่าจริงๆผิวแพ้ง่ายจะเป็นสีเขียวนะ ของเราเป็นแบบสูตรธรรมดานะทุกคน คุณแม่ท้องใช้ได้ทุกสูตร แล้วก็แค่ง่ายๆ แค่เอามามาร์กปาดๆ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะทุกคน เขาก็จะมีเหมือนไม้ปาดแถมมาให้ด้วยเนาะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ลอกออกโดยไม่ต้องล้างน้ำซ้ำอีกรอบนะทุกคน แค่ล้างนะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็มามาร์กแบบนี้ นี่ แล้วก็จะลืบลืบลอกลอกแบบนี้เนี่ยทุกคน ลืบลืบก็มาเป็นคนบ้านใดแน่ เป็นคนบ้านไหนนะเจ้า ก็คือเป็นคนเหนือนะคะ ลืบก็คือลอกนั่นเองจ้ะทุกคน ลอกออกมาง่ายมาก เห็นผลตั้งแต่แบบใช้ครั้งแรกเลยว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆทุกคน เติมน้ำให้แก่ผิว เติมคอลลาเจนให้แก่ผิว มันแบบดีงามมากนี่ทุกคนหลังใช้ครั้งแรกและใช้ทุกวันจะเป็นยังไงเนาะ